สวัสดีค่ะเด็กๆครูสุกัญญาอ่ำสุพรรณนะคะครูติ๊กนะคะสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การพูดปฏิเสธหรือโต้แย้งการสรุปความการย่อความนะคะวันนี้เราจะมารู้กันทั้งหมด3เรื่องเลยนะคะเดี๋ยวครูจะไปเรื่องที่1ก่อนนะคะนักเรียน ก่อนอื่นนะคะเราก็มาดูความหมายของการพูดปฏิเสธหรือ โต้แย้งนะคะคือ ความต้องการหรือความคิดเห็นของคนเรานะคะอาจจะมีบ้างที่ไม่สอดคล้องกับผู้อื่นเราต้องรู้จักวิธีที่จะปฏิเสธหรือโต้แย้งในลักษณะที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายทั้งสองฝ่าย การปฏิเสธหรือการโต้แย้งนะคะก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด5ข้อดังนี้นะคะลูก เราก็มาดูในข้อที่1นะคะเด็กๆข้อที่1ก็คือ พูดอย่างสุภาพก็คือใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลไม่กระแทกหรือเสียงดังจนเกินไปทำให้คนที่ฟังเราพูดเนี่ย รู้สึกว่าไม่พอใจกับน้ำเสียงที่เราจะพูดออกไปอะค่ะลูกต่อไปข้อที่2ใช้เหตุผลสนับสนุนไม่ควรแสดงท่าทางตามอารมณ์หรือเรามองใครอย่างเงี้ย เราไม่พอใจเราก็ใช้ ออกมาทางอารมณ์เลยให้เขารู้ว่าเราไม่พอใจอย่างเงี้ยไม่ควรทำนะคะลูกส่วนข้อที่3อาจใช้วิธีแบ่งรับแบ่งสู้หรือให้ความหวังในโอกาสหน้า ก็คือวิธีแบบนี้นะคะเราก็ควรจะมี สถานการณ์นะคะดูสถานการณ์ด้วยว่าสถานการณ์นั้นอะเราควรจะ รับมาเต็มๆไหมหรือเราไม่ควรจะรับมาเพราะว่ามันเกินความสามารถของเราที่เราจะทำได้เราก็ควรที่จะพูดแบบเลี่ยงๆหรือปฏิเสธแบบเลี่ยงๆไม่ดูให้มันน่าเกลียดจนเกินไปนะคะ ส่วนข้อที่4อาจยกตัวอย่างเปรียบเทียบโดยใช้คำคม คำขวัญสุภาษิตคำพังเพยตามความเหมาะสมเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นและรวดเร็วนะคะ ต่อไปข้อที่5ไม่แสดงอาการขุ่นเคือง โกรธไม่พอใจ บางครั้งก็อาจจะต้องขอบคุณที่ผู้ที่เราปฏิเสธหรือโต้แย้งด้วยก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเราก็มาดูเรื่องการพูดสรุปความกันนะคะลูกการพูดสรุปความก็คือเป็นการเขียนสรุปความหรือย่อความเรื่องที่ฟังหรือเรื่องที่เราอ่านจะช่วยให้เราสามารถนำสาระมาใช้ประโยชน์ได้โดยเฉพาะค้นคว้าความรู้จากแหล่งความรู้จากผู้รู้หรือจากเอกสารที่เกี่ยวข้อง วิธีการสำคัญนะคะที่จะช่วยให้การสรุปความหรือการย่อความได้ครอบคลุมสาระสำคัญนะคะก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนด้วยกันนะคะ2ส่วนด้วยกันใหญ่ๆนะคะลูก ก็คือส่วนที่1ก็คือ การตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบนะคะการตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบจากเรื่องที่ฟังหรือเรื่องที่เราอ่านหรือเรื่องที่เราดูหรือเรื่องที่เราพูดนะคะ คือสมมุติว่าถ้ามีใครมาเกี่ยวข้องหรือต้องการให้เราทำอะไรทำที่ไหนทำอย่างไรนะคะเราก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราควรจะไปดีไหมหรือไม่ไปดีไหมใช่ไหมคะ ครูก็จะลองยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างเรื่องการตั้งคำถามเพื่อ ให้ผู้ฟังนะคะก็คือเรื่องก็คือการใช้ภาษาถิ่นในท้องถิ่นของนักเรียน ก่อนที่เราจะตั้งคำถามก่อนที่เราจะรับรู้เรื่องใดๆนะคะหรือศึกษาเรื่องใดๆหรือจะย่อเรื่องใดๆนะเราก็ต้องมีประเด็นคำถามไว้ในใจก่อนอย่างเช่นเมื่อกี้ครูตั้งชื่อเรื่องให้คือการใช้ภาษาถิ่นในท้องถิ่นของนักเรียนใช่ไหมคะทีนี้เราก็ต้องรู้แล้วว่าภาษาถิ่นที่ใช้ในท้องถิ่นนั้นนะเป็นภาษาถิ่นใดถูกไหมคะเราต้องตั้งคำถามกับตัวเองและ2ภาษาถิ่นที่ใช้คือกลุ่มใดกลุ่มใดเป็นกลุ่มใดกลุ่มใดเป็นกลุ่มใดที่ใช้นะคะ3เป็นภาษาถิ่นเนี้ยใช้โอกาสใดนะคะแล้วภาษาถิ่นเนี้ยใช้แล้วเกิดผลอย่างไรนะคะหากนักเรียนนำข้อมูลเหล่านี้มาใช้จำเป็นจะต้องระบุด้วยนะคะว่าชื่อแหล่งข้อมูลนั้นนะมาจากที่ใดนะคะเราจะได้อ้างอิงได้ถูกต้องเพื่อขอบคุณนะคะเพื่อขอบคุณสิ่งที่เราไปค้นคว้าศึกษาขอบคุณคนที่เขาหาข้อมูลมาให้เรานะคะ ต่อไปประเด็นที่2นะคะเราจะพูดสรุปความคือเราอยากจะให้เข้าใจเรื่องที่พูดมากขึ้นแล้วควรจะใช้แผนภาพความคิดหรือ mind mapping นะคะซึ่งนิยมใช้กันมากๆเลยก็คือเป็นการใช้เพื่อช่วยในการสรุปความหรือย่อความโดยเขียนคำสำคัญหรือข้อความและสิ่งที่เราเข้าใจว่าเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแล้วเราก็นำสิ่งเหล่านั้นมารวบรวมใหม่ให้ข้อความนั้นครบถ้วน นะคะครบถ้วนซึ่งการที่เราทำ mind mapping นี้นะคะเพื่อเก็บรายละเอียดให้มากขึ้นและขยายความให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะเรื่องที่3นะคะการย่อความการย่อความก็คือการนำใจความสำคัญของเรื่องนะคะมาเรียบเรียงเป็นสำนวนของนักเรียนเองนะคะโดยที่นักเรียนไม่ต้องไปลอกใครมาเลยนะคะเราย่อความเราอ่านเรื่องมาแล้วเราก็ย่อเป็นสำนวนของตัวเองเป็นความคิดของตัวเองนะคะโดยตกแต่งถ้อยคำสำนวนให้กลมกลืนเป็นเรื่องเดียวกันต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆหากข้อความหรือเรื่องที่เรานำมาย่อความเป็นข้อความสั้นๆให้เขียนย่อหน้าเดียวแต่ถ้าเป็นข้อความยาวให้จัดแบ่งเป็นหลายย่อหน้า ตามเนื้อหาสาระของเรื่องและระบุที่มาของข้อความ หรือเรื่องที่นำมาย่อตามประเภทของเรื่องนะคะ ย่อความส่วนใหญ่ จะมีอย่างน้อย2ย่อหน้า ย่อหน้าที่เป็นส่วนต้น ระบุที่มาของเรื่องว่านำมาจากย่อหน้าไหน แล้วก็อีกย่อหน้าหนึ่งก็คือเป็นส่วนเนื้อเรื่องของเรื่องที่เราจะย่อนะคะ ของเรื่องที่เราจะย่อ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเข้าใจเรื่อง3เรื่องที่ครูอธิบายไปไหมคะ จะมี1การพูดโต้แย้ง 2การพูดสรุปความ 3การย่อความนะคะ หากนักเรียนฟังไม่ทันหรือไม่เข้าใจที่ครูพูดนะคะลูกนักเรียนก็กลับไปดู PowerPoint นะคะ ตั้งแต่เฟรมที่2ลงมาได้เลย อ่านอีกรอบหนึ่งนะคะทำความเข้าใจหรือไปศึกษาเพิ่มเติมจาก Google หรือหนังสือเรียนก็ได้นะคะ ต่อไปครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะลูกแบบฝึกหัดก็คือให้นักเรียนไปเขียนย่อความจากบทอ่านเสริม เรื่องไวรัสตับอักเสบนะคะลูกจะอยู่ในท้ายของบทที่10นะคะ นักเรียนไปย่อความมานะคะ อย่างน้อยก็ย่อมาให้ครูสัก15บรรทัดนะคะ15บรรทัดนะคะลูก แล้วงานที่ครูสั่งไปนะคะ เปิดเรียนวันใดที่เราเจอกันนะคะ ลูกคอยนำงานมาส่งนะคะคอยนำงานมาส่งนะคะลูก หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ ครูก็ขอ แนะนำนักเรียนว่าเวลาออกจากบ้านนะคะ ลูกนักเรียนควรจะสวมแมสทุกครั้งนะคะ พกเจลแอลกอฮอล์นะคะ ลูกใส่กระเป๋าไว้นะคะ เวลาไปซื้อของที่เซเว่นหรือตลาดนะคะ พยายามอย่าไปยืนใกล้นะคะ กับบุคคลอื่นในระยะ1 เมตรนะคะ ลูกกลับมาจะเข้าบ้านนะคะ ก็ล้างเจลแอลกอฮอล์หรือล้างมือนะคะ ให้เรียบร้อย หน้ากากอนามัยควรใส่แบบใส่แล้วทิ้งนะคะพอเราออกไปนอกบ้านแล้วเราก็ไปเจอเชื้อโรคไปเจอฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ควรจะทิ้งเลยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ รักษา สุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ วันนี้ครูติ๊กก็ มีเรื่องที่จะสอนแค่นี้นะคะบ๊ายบาย ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขนะคะลูก